สวัสดีครับพี่น้องครับ ลุงเต๋อและลุงสนั่นนะครับ พาพี่น้องมาเฮ็ดนะกับก้อยหมึกครับ ก้อยเจโตครับ มื้อนั้นบ่เป็นตาแซ่บปานใดนะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกจักรอบจักเทื่อนะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวสอนนะครับ ครับผม เอาช้อนส้อมมือนะครับ ตอนนี้ใส่ไปเลยครับ ผงนัวครับ ครับผม นี่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย จังว่านะครับเนาะ ผงนัว แล้วก็ข้าวคั่วครับ ใส่เข้าไปครับ ข้าวคั่วครับผม ใส่บ่หลายแล้วครับ ประมาณครึ่งซองเลยครับ พริกป่นครับ นี่ครับ ป่นก็ใส่นี่ครับ ซองหนึ่งนะครับ จวดๆ จักหน่อยครับ ต่อไปก็ต้นหอมผักชีครับ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชี พริกขี้หนู ลูกโดด ใส่เข้าไปครับ ผม ใส่หนักๆ จัดๆ เต็มๆ แล้วครับ หอมๆ ครับ สุดท้ายท้ายสุดก็คือน้ำปลาพี่น้อง ง่ายๆ ครับ ก้อยปลาหมึกครับ นี่ บัดนี้ขั้นตอนต่อไปก็คนนะครับ บัดนี้ นี่ครับ คน คนยากจักหน่อยนะครับ จานมันใหญ่ <laughs> ปริมาณปลาหมึกมันหลายครับ ก็ค่อยคนครับ คน เอาลงคน น้ำปลาร้ามาใส่กันแล้วครับ ลืมไปครับ มะนาว มะนาวพี่น้อง ขาดอะไรคือมะนาวครับผม มะนาวครับ ใส่ไปหน่วยหนึ่งแล้วครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ <laughs> เกือบลืมมะนาวนะครับนะ มะนาวใส่ไปหนึ่งลูกครับ ครับผม เปรี้ยวๆ จวดๆ เลยครับ ครับผม บ่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ใส่มือธรรมชาติครับ ครับผม นี่ครับ มะนาวครับผม คนมันนะพี่น้อง คนให้มันเข้ากันเนาะ คน คน คนครับพี่น้อง คน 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 นี่ครับ ต้องใส่หม้อแล้วครับ ปริมาณปลาหมึกมันหลายเนาะครับเนาะ คนให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะ รสดีใส่ไปตอนต้มเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นก้อยสุกเด้อครับ ก้อยหมึกกระดองก้อยสุกนะครับนะ บ่แนะนำให้พี่น้องกินดิบดอกครับ <laughs> ก้อยสุกนะครับ ต้มเรียบร้อย ตุ๋นเรียบร้อยนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ลูกโดดมีนะครับเด้อ ลูกโดด ตอนต่อไปเป็นการซิมนะครับ <laughs> ซิมคำใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ครับ ก้อยหมึกกระดองครับ ซิมครับ นี่ครับ ครับผม พอดี นัวรสชาติปานกลางนะครับ ครับผม บ่เค็มหลาย บ่เผ็ดหลาย ซิมอีกคำหนึ่งครับ ครับผม ซิมใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ ครับ ครับ ผักกาดหอมครับ ครับผม ครับผม แซ่บๆ นัวๆ ครับ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผักกินมะนาวหน่อยครับ ผักกาดหรือว่าข่า คือฝรั่งครับ ผักกาดหอมครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ซิมอีกคำหนึ่งครับ ครับผม มันแซ่บครับ คำใหญ่ๆ พี่น้อง ครับผม เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้นะครับ แซ่บๆ เกลือๆ เขานะครับเนาะ ครับผม ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ลุงสนั่นพากิน ลุงเต๋อพาแซ่บ สวัสดีครับผม